กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็ด้วยนะ อยู่กับผมเซียนศักดิ์ ที เอช และโฟกัสอันฟาซึ่งในวิดีโอที่แล้วที่เราเล่น tier สาม tier สี่ ก็จบไม่สวยนะ วันนี้เลยเราเลยลองจะลองมาอัพตัวเองไปเล่น tier ห้า tier หกกัน ดูซิมันจะเละเทะแค่ไหน ผมจะเริ่มแล้ว กดเริ่มยัง
อย่ากดแล้ว
กด โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไม่ต้องมาฮาว ได้
บอนิว
แมว
ชิวออกไปเลยออกไป
โอ้ย
วันนี้ไม่มีปลากระป๋องให้กิน
ไม่เป็นไรการ์ดมานี่ไม่เป็นไรหรอก
ชิวออกไปออกไปออกไป
โอเครอไปรอต่อไปยี่สิบวินาทีผ่านไปไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
ยังไม่มา ห้าวันต่อมา
นอนหลับแล้วล่ะงั้นอะ รอต่อไปรถถังหนัก
มันก็ยังมี
คิว เก้าสิบเอ็ดเนี่ย รถถังกลางหกสิบหกรถถังเบาเจ็ดสิบเอ็ดยานพิฆาตรถถังสี่สิบสอง
โอ้ย รอตั้งนาน
รอต่อไปรอต่อไปรอต่อไป
เติมหนึ่งยังไม่มา
มาแล้ว ด่านคาสตินล่า คาสตินอะไรเออว้าว tier หกสองคันเอง ฝั่งเราแล้วฝั่งมันมีแล้วฝั่งมันก็สองคันเหมือนกันซึ่งมี เค วี สองด้วย โอเคไม่ยากเท่าไหร่นะ
อยาก
มั้ง ไม่ยากหรอก ถ้าเจอเชอร์แมนนี่ก็ค่อนข้างคิดหนัก
โอเครถถังคนเดียว
โอเค
เราอยู่ข้างกัน
รถถังหนักเรามีสามคันนะ เค วี หนึ่ง เค วี หนึ่ง เอส และ เค วี สอง ก็ตามพี่แฟมไว้ตลอดนะพี่แฟมมีทางลัดไป
รอด้วยขับช้า โอเคงั้นวิ่ง speed
ยังขึ้นไหวไหมน่ะ
ไว้
เนี่ยนะ
ใช่ ขึ้นไหวอยู่แล้ว อันนี้วิ่งไม่กัน เฮ้ยรถถังคนน้อยน่ารัก
ไอหัวโบนะ
ใช่
โอเคนี่เป็นด่านชิงความเป็นใหญ่ดังนั้นจุด C อาจจะไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่
ขึ้นช้าชิบหาย ขึ้นได้ว่ะ รอด้วย โอ้ยไม่รอ
พี่เพนจะไปดักหน้าเผื่อมีคนยึดจุด C
อืม
โอเคว่างเปล่าเฮ้ยใครอะ เชี่ยละ
นี่ไม่รอกันเลย
ลีโอพาเจอ โอโออะไรอยู่ข้างล่างเอ่ย เอ ที สอง กับ ไอ อาร์ แอล สี่สิบสี่ มึงเห็นกูได้ไง อ๋อลืมไปกูอยู่ตรงนี้ โอ้ยเชิด เค วี สอง
ถอยมาก่อน
ถอยถอยถอย เค วี สอง ช่วยหน่อย
เทียนมันมีเคไปสอง
อ้าว เค วี สอง ไม่ยิงลีโอพาตาย ว่า มันมองผมอยู่
เควีสองนายมันหัวโต
เค วี สอง มันมองผมอยู่ผมต้องถอยก่อน ผมต้องไปฟัดกับรถถังข้างล่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตายไปยัง
ลงแบบนี้แหละลงแบบ เค วี หนึ่ง
โอ้
บึ้ม โอเคลดไปสามร้อยเก้าสิบสามเลือดเหลือสิบเอ็ดการ์ดยิงรถถัง เอ ที สอง ได้ ไม่เข้าใช่ไหม
ยิงเควีสองไม่เข้า
เอ้าไอ้ห่าอ๋อไม่ยังอยู่ยังอยู่ นึกว่าวิดีโอมันหาย อ้าวแฟนยิงไม่โดนแฟนจะชนมันแล้วนะ แฟนจะชนแล้วนะชนแล้วนะเออ อย่างเหี้ยเลย การ์ดมาช่วยคุ้มกันหน่อย เอ ไอ แอล ยิงอยู่ คือถ้าตาย โอเคหมดสภาพโดนยิงการ์ดมาเล็งเอง แล้วมาเล็งพี่แฟมแล้ว พี่แฟมจะตายตอนไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย เค วี สอง มายิง เค วี สอง ทิ้งก่อนดีกว่า
เดี๋ยวขอจัดการ
โอเคการ์ดจัดการคันนี้ฉันจัดการ เค วี สอง แล้ว โอ้ยชนแม่งเลยก็ได้วะ เค วี สอง ว้าว โคตรเหี้ย เค วี สองแม่งดักหน้า อ้าวรถเพื่อนรถถังเพื่อนเราตกน้ำตายเหรอ ทุเรศอะซ่อมก่อน มีอะไรแย่กว่านี้ไหม
พวกมันอยู่ในเมือง
นั่นดิ
ตายไปยัง จุดบีต้องเป็นของเรา แต่ ไอ้คนที่ตายนั่นติดเยอะเลย
มันบั๊ก เราจะเข้าไปในเมืองแล้วนะ
เข้าไป
ไอ้นั่นน่าจะปิงสูงจัด ตาเลยประหลาด เลยตาประหลาดมาก แล้วเหลือเลือดแค่ร้อยยี่สิบเก้าเองอะจะไปเอาชนะใครได้วะเนี่ย ไอเด็กนี่ หวัดดีไอเปียก บูม
เดี๋ยวไปดัก
การจัดการมันก่อนที่มันจะยิงพี่แฟมตาย เร็ว ยิงมัน
ยิงแล้ว
เข้าเยอะว่ะ อือมีเพื่อน
ขอบคุณเพื่อน
เค วี สองยิง
เย้
ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
เย้สุดท้ายตาย
แต่อย่างน้อยก็โชว์ปืนขึ้น
เย้ไม่ตายแบบ <laughs> นี่ตายแบบโชว์ปืนขึ้นนะก็ถือว่าสุดยอดมากเลย
ส่วนกันก็ชนะแบบปืนเอาปืนขึ้น
ต่อโอเค
ได้สี่พันบาท
กระตุกแฮะแป๊บนึงนะ โดนหักแปดร้อย <laughs> ไม่เป็นไร เรามีเป็นแสน ยังไงก็เหอะ วิดีโอนี้ก็ถือว่าไปได้สวยเลยแหละ เพราะว่า เค วี หนึ่ง เอส เค วี สอง เค วี หนึ่ง ก็ร่วมมือกันดีมาก แล้วก็ลูกทีมแต่ละคน เค วีสอง
ก็มือดีมาก
ใช่ ทั้งแพนเซอร์ ทั้ง ทียี่ห้า ถึงมันมันจะตายก็เหอะ ลีโอพาร์ดนี่ตายตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเกมเลยมั้งเนี่ย โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ